สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีที่สู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้อง ปู่ 72 แนวทางของปู่ 72 งวดวันที่ 1 สิงหา 2568 เนาะพี่น้อง 16 กรกฎาคมเลขมันออกนี่พี่น้อง 2426 นี่เห็นบ่บน 24 ล่าง 26 ของปู่ 72 บัดบ่เข้าเนาะพี่น้องหลุดหมดเลย เนี่ย 2มาอยู่หลักร้อยพี่ เห็นบ่พี่น้องของปู่ 72บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลข3ตัวหลายคู่นะพี่น้องบ่เข้าหรอก พี่น่ะ2กับ6ส่วนล่างกับ5กับ8กับบ่เข้าบ่มีจักตัวเด้อพี่น้องหลุดพี่น้องหลุดของปู่ 72หลุด เอาไหมพี่น้องแก้เมื่อไหม วันที่ 1 สิงหานี่ แอดก็มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหลุดกะบอกว่าหลุดขั้นเข่าก็คิก็มี หลุดก็มีให้เบิ่ง ไม่เข้าก็บอกว่าไม่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ วันว่า เรียกหลุดแล้วไปบอกว่าเข้าบ่แม่นนี่พี่น้อง อันนี้ปู เด่นล่าง ลืมตัวละพี่น้องพระได้เขียนวันที่อยู่68ปู่ 72 เด่นล่างปูเขียนล่างก่อนได้อพี่น้องเด้อ ปูเขียนล่างก่อน เด่นล่าง 7 7กับ8ปูเน้น8ส่วนล่างปูเน้น8ได้อพี่น้องเด้อ เลขวิน7 8 1 2 3ส่วนจับคู่73 71เสียงปอกแป๊กปอกแป๊กกันเสียงฝนเด้อพี่น้องเด้อฝนตก72เสียงฝนพี่น้องฝนตกเต้าเศร้ากัน83 81 82อันนี้คือชุดปูจับให้ชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ ปูจับให้ชุดเต็ม อันนี้คือลางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเขียนตามปูเขียนลางก่อน อันนี้คือลาง ส่วนตัวเน้นบนเด้อ ผู้เน้นให้ที่ 83 เน้นติด 8 แล้วก็ 81 อันนี้คือเน้นเอ้ยเน้นล่าง หลงเว้าอยู่เรื่อย เคยเขียนตะบนก่อน อันนี้ปูไปเขียนล่างก่อน อันนี้เน้นล่าง 83 81 นี่ตัวเน้น โอ้พี่น้องจะรำคาญได้เสียงฝน เพราะว่าเฮียนมุ่งสังกะสี เอาแต่ว่าบนนี่บ่มีเด่นเนาะพี่น้องเนาะบนบ่มีเลขเด่น ผู้จับคู่ให้เลย เอาสามตัวบนก่อนเนาะพี่น้องเนาะสามตัวบนก่อน 6 9 1 5 1 8มันคือตรงกันกับอันล่างค่ะ เลขสามตัว 61 63 51เอาเลขหานะ 51 91 93 53โอ้หลายอยู่นี่เนาะพี่น้อง ก็ยังมี58อีก ก็คิดว่าหลายบนกับ6ล่างกับ7นี่แหละก็คิดว่าหลาย ล่าง 6 บน 7 ส่วนตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อ 61 เอา 91 อยู่ใส่ละ โอ้ย 91 อันนี้คือบนนะพี่น้องเด้อบน ล่างก็เน้นติดหนึ่ง บนก็เน้น บนก็เน้นติดหนึ่ง อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา 1 สิงหา 2568 ปู่ 72 ล่าง วิ่ง วิ่งเด่นล่ะพี่น้อง 7 กับ 8 ปู่เน้น 8 รอง 7 เลขวิ่งกับ 7 กับ 8 1 2 3 73 71 72 83 81 82 อันนี้คือล่าง วิ่ง เอ้ย เน้น 83 81 อันนี้คือล่างนะพี่น้องล่าง ส่วนบน 61 63 51 91 93 53 58 ปู่เน้น 61 กับ 91 ส่วนเลข 3 ตัวบนนี่แม่น 691 518ได้อพี่น้องได้อแคปหน้าจอเอา ถ้ามักกะหาลอตเตอรี่กันบ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ หาแคปหน้าจอครับผม อันนี้คือลายมือของปู่ 72 มักชอบตัวใดก็หาลอตเตอรี่กันบ่มักเข้ากับผ่านเนาะพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง กราบขอบพระคุณปู่ 72 หลายๆครับผมเอาโชคหมานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ